กลับมาอยู่กับ วี เจ ครีมนะคะ กับการอัปเดตสถานการณ์กับจาม Breaking News ค่ะ พูดถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ลามไปทั่วโลกแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีการยืนยันว่าวันที่ สาม เมษายนพบผู้ติดเชื้อทะลุ หนึ่ง ล้านคนทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมทั่วโลกของวันนี้ สาม เมษายนนะคะ จากเว็บไซต์ทางการพบว่าขณะนี้ประชาชนทั่วโลกติดเชื้อมีจำนวนถึง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบแปด คนนะคะ ขณะที่เรื่องราวของคนที่รักษาหาย สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ ทั้งนี้สำหรับประเทศที่ติดอันดับหนึ่งนะคะ ที่มีผู้ที่ติดเชื้อเยอะที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา มีผู้ติดเชื้อสูงถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนด้วยกัน แล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะคะ พบว่าประเทศสเปนค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงแซงประเทศจีนไปแล้ว โดยพบผู้ติดเชื้อในสเปนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกสิบห้า คนค่ะ ช่วงนี้เราจะมาอัปเดตตัวเลขนะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินเป็นโฆษกนะคะ ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบค มีการออกมารายงานสถานการณ์วันนี้นะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวน หนึ่งร้อยสาม คนนะคะ ทำให้ณขณะนี้มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน โดยในส่วนผู้ติดเชื้อที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ จะเป็นช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีสำหรับผู้ป่วยนะคะที่หายป่วยกลับบ้านได้นะคะ วันนี้มีเพิ่ม เจ็ดสิบหก คน ทำให้ณขณะนี้นะคะ ยอดโดยรวมของผู้ป่วยที่หายกลับบ้านได้ ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งท่านโฆษกนะคะของสบคก็บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยยอดผู้หายป่วยอาจจะมีมากกว่านี้นะคะสำหรับผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้นะคะ มีเพิ่มก็คือ สี่ ราย ทำให้ตอนนี้ยอดรวมของผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สิบเก้า ราย สำหรับรายละเอียดการเสียชีวิตนะคะ ของผู้ป่วยทั้งหมด สี่ รายประกอบด้วย รายที่หนึ่งเป็นชายไทยอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ เป็นพนักงานการรถไฟ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม มีอาการมีไข้ แล้วก็เดินทางไปหาหมอนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมก็ได้ไปกลับไปทำงานอีกระยะหนึ่ง ก็มีอาการคาดว่าจะไม่หนักนะคะ หลังจากนั้นในวันที่ สาม เมษายนก็มีอาการเหนื่อยหอบ ก็เลยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา รายที่สองเป็นชายไทยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ก็คือมีสถานะเป็นลูกนะคะ ที่ไปดูมวย โดยชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีมีอาการป่วยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็พบว่ามีโรคประจำตัวด้วยนะคะ ก็คือโรคไต แล้วก็ทำให้เสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ รายที่สามเป็นชายไทยอายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ ทำงานอยู่ที่สนามมวยราชดำเนิน พบว่ามีโรคไต โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็มีโรคประจำตัวแทรกซ้อนอีกหลายโรคนะคะ แล้วก็เข้ารักษาตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ สอง เมษายน แล้วก็อีกรายหนึ่งเป็นรายที่สี่นะคะ เป็นชายไทยอายุ แปดสิบสี่ ปี รายนี้มีประวัติเดินทางไปสนามมวยราชดำเนินค่ะ แล้วก็พบว่าตนเองมีอาการไข้สูง สามสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส มีอาการไอแล้วก็น้ำมูกนะคะ ขณะที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มีการแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บอกว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหนึ่งคนนะคะ เป็นหญิงชาวอำเภอฆ้องชัยอายุ ยี่สิบห้า ปี นับเป็นผู้ป่วยคนที่สามของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้มีประวัติเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสกับเพื่อนชาวอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย แล้วก็เป็นผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ โดยทั้งคู่เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานในที่เดียวกัน แล้วก็มีการสัมผัสกับผู้ป่วยด้วยการนั่งรับประทานอาหารและใช้แก้วน้ำแก้วเดียวกัน ขณะนี้ผู้ป่วยรายใหม่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ความคืบหน้าของการบินไทยกันบ้างนะคะ สำหรับหลายสายการบินก็มีการประกาศว่าจะหยุดบิน การบินไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดมีการออกประกาศนะคะ ให้พนักงานหยุดงานทั้งหมดเป็นเวลา สอง เดือนตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ที่สำคัญคือมีการหั่นเงินเดือนพนักงาน สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ระดับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะ โดนลดเงินเดือนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ลุกลาม จนต้องประกาศให้หยุดทำการบินตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตอยู่กับ วี เจ ครีมในเพจจามค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ